มันบุกเราแล้ว มันบุกเราแล้ว ไอหมาน้อยมันบุกเราแล้ว ดู ดูหน้ามันสิ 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 ฮะ ดูหน้ามันสิ ใครอยากได้รูปหมาใบเทียม บอกได้นะคะ เราแจกให้ฟรีๆ แต่ขอคนรักจริงนะคะ ไม่ทิ้งขว้างนะคะ ไม่ทำร้ายน้องนะคะ เลี้ยงน้องด้วยความรัก ความอบอุ่น ความเอ็นดูนะคะ น้องน่ารักมากเลยค่ะ ตัวโน้นหลับนิ่งเลย ตัวโน้นหลับนิ่งเลย อะพวกนี้ซนไม่เล่นปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟไม่เล่นนะครับ มันบุกกันแล้ว มันบุกเราแล้ว มันบุกเราแล้ว โอ้ย มันบุกเราแล้ว มันบุกเราแล้ว โอ้ย มันบุกเราแล้ว ใครก็ได้ช่วยเราที มันบุกที่นอนเราแล้ว โอ้ย มันบุกที่นอนเราแล้ว